ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกคนกันด้วยนะครับผมในวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวนะครับผมของในตัวคลิปวิดีโอของใน TikTok กันเนาะเดี๋ยวสำหรับใครนะผมที่อยากจะเพิ่มยอดวิวนะครับผมหรือว่าเปิดการมองเห็นให้กับคลิปวิดีโอของ TikTok ตัวเองนะครับผมลองให้มาดูและทำตามกันไปได้เลยโดยวิธีขั้นตอนแรกก็ง่ายๆให้เราได้เข้ามาในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันนะครับผมเดี๋ยวผมมีลิงก์เว็บไซต์ทิ้งเอาไว้ให้คุณผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามากันได้เลยและพอได้เข้ามากันได้แล้วในตัวเว็บไซต์เขาก็จะมีให้ได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครผมที่อาจจะเข้ามาใช้งานแล้วไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้เลยเนาะ โดยการกดสมัครเข้ามาแล้วนะครับผมที่หน้าต่างการสมัครเขาก็จะมีหน้าต่างเป็นประมาณนี้ให้กับเรานะครับผมสามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการสมัครสมาชิกกันไปได้แบบง่ายๆโดยทำการเพียงนะครับผมแค่กรอกข้อมูลตามหัวข้อที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้แบบนี้หรือใครที่ผมที่มีบัญชี Google Gmail ก็สามารถที่จะให้กดสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันไปเลยก็ได้และถ้าหากว่ามีบัญชีกันอยู่แล้วก็ให้ย้อนกลับมานะครับผมเพื่อที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันไปเลยได้นะครับผมก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ทีนี้นะครับผมให้เราได้เข้ามาในตัวของเว็บไซต์ ในตัวเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย มีหัวข้อแล้วก็หมวดหมู่บริการ ให้กับเราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งาน มียอดเงินนะครับผมที่อยู่ตรงด้านบนนี้ด้วยให้กับเราสามารถที่จะเช็คกันเอาไว้ เพื่อที่จะมาใช้งานทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะและถ้าหากว่าใครที่ผมที่เข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์เป็นครั้งแรกแล้วไม่มียอดเงิน หรือยอดเงินก็อาจจะหมดกันไปแล้วนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมได้ลองกดย้อนกลับมาที่ส่วนหน้าต่างตรงด้านนี้กันก่อนได้ผมที่หน้าต่างคำว่าเติมเงินเนาะก็ไม่ใช่กดย้อนนะผมให้กดเข้ามากันได้เลยหน้าต่างคำว่าเติมเงินนะครับผมเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ให้กับคุณผู้ชมได้เข้ามาเพื่อที่จะทำการเติมเงินกันไปได้แบบง่ายๆโดยทำการนะครับผมเลือกช่องทางในการเติมเงินนะครับผมที่เขามีให้เราได้เลือกเติมเงินกันประมาณนี้เลย5ช่องทางไม่ว่าจะเป็น True Money Wallet Shield Pay อังเปา Wallet นะครับผมคริปโตแล้วก็สแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับผมเราก็เลือกกันไปได้เนาะและถ้าหากว่าเติมเงินกันไปได้แล้วและมียอดเงินกันอยู่แล้วก็จะได้ย้อนกลับมาที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันมาได้นะครับผมเพื่อที่จะมาใช้งานต่างๆกันได้เนาะอย่างในวันนี้เราก็ต้องการจะทำการเพิ่มในส่วนของยอดวิวนะครับผมในส่วนของคลิปวิดีโอ TikTok เราก็ทำการเลือกที่แพลตฟอร์ม TikTok กันไปก่อนได้นะครับผมทีนี้ก็ค่อยมาเลือกที่ตรงหมวดหมู่กันนะครับผมว่าต้องการจะทำการเพิ่มอะไรเพิ่มยอดวิวก็จะอยู่ตรงด้านล่างนี้นะครับผมเราก็จะมีประมาณนี้ผมก็จะขอเลือกเป็นอันที่2นี้แล้วกันนะครับผมที่เขียนว่าราคาถูกเนาะและพอเลือกกันได้แล้วที่ตรงหมวดหมู่แบบนี้ก็มาเลือกกันต่อที่ตัวของบริการบริการก็จะขึ้นมาเป็นประมาณนี้เลยผมก็จะขอเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับผมก็กดคลิกเข้าไปเลยและพอคุณผู้ชมเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่และบริการตามที่ต้องการทีนี้ก็ให้ย้อนกลับมาที่ตัวของคลิปวิดีโอ TikTok ของเราเองนะครับผมเพื่อไปทำการคัดลอกลิงก์ผมจะเอาเป็นคลิปนี้แล้วกันนะผมมีอยู่5วิวเนาะก็มาแล้วคัดลอกลิงก์เลย นะครับผมและพอได้ลิงก์ของตัวคลิปวิดีโอกันมาแล้วทีนี้ก็ให้ย้อนกลับมาที่เว็บไซต์เพื่อลิงก์มาวางและพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ให้มาใส่จำนวนนะครับผมที่ต้องการจะเพิ่ม นะครับผมแล้วพอได้เสร็จทางนี้แล้วก็จำนวนได้แล้วประมาณนี้ทีนี้ก็ให้กดสั่งซื้อกันไปเลย แล้วก็พอได้สั่งซื้อกันไปเสร็จแล้วนะครับผมทีนี้เขาก็จะมีระบบของตัวเว็บไซต์ผมขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกแบบนี้ก็ถือว่าสั่งซื้อกันไปเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมเราก็สามารถที่จะเช็คดูรายละเอียดกันได้ด้วยนะครับผมแค่ได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านล่างนี้หรือว่าจะกดเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้ก็ได้นะครับผมแล้วเว็บไซต์เขาก็จะมีเป็นการแจ้งบอกขึ้นมาให้เราได้ดูรายละเอียดกันได้แบบนี้นะครับผมว่าเราดำเนินการกำลังดำเนินการหรือว่าเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงไหมก็เข้ามาเช็คดูกันได้เนาะและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่เข้ามาเช็คดูกันแล้วออเดอร์เกิดมีการขัดข้องมีปัญหามีการยกเลิกก็ให้ย้อนกลับมาที่ตัวหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันไปได้นะครับผมเพราะเขาก็จะมี หัวข้อเป็นคำว่าติดต่อแอดมินนะครับผมให้คุณผู้ชมได้กดคลิกเข้าไป แล้วเขาก็ได้ขึ้นช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้ 2 ช่องทางให้คุณผู้ชมได้เลือกนะครับผมเพื่อที่จะทำการแจ้งหรือว่าให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันไปได้เนาะโดยจะมีช่องทางอย่างตัวช่วยเหลือนะครับผมหรือว่าจะเป็นช่องทางไลน์คุณผู้ชมก็เลือกกันได้ ถ้าเป็นตัวช่วยเหลือก็เป็นการแจ้งผ่านเว็บไซต์โดยตรงแบบนี้ หรือว่าถ้าเป็นช่องทางไลน์นะครับผมก็เขาจะขึ้นนะครับผมช่องทางของการให้เราไปเข้าไป add ไลน์นะครับผมของทาง Official เขาได้เนาะจะเป็นสแกน QR Code หรือว่าจะเป็นการพิมพ์ at ของไลน์นะครับผมเพื่อให้ได้ไปคุยกับแอดมินแบบเรียลไทม์เลยก็สามารถที่จะทำได้นะครับผมหรือว่าถ้าหากเข้ามาใช้งานกันไปแล้วไม่ได้มีปัญหาขัดข้องยังไงแบบไหนอาจจะสั่งซื้อตามผมกันมาแล้วด้วยตั้งแต่ตอนต้นแล้วอยากที่จะดูยอดกันแล้วว่าเป็นยังไงก็ให้ย้อนกลับมาดูในส่วนของตัวคลิปกันเลยก็ได้นะครับผมว่าตอนนี้ยอดวิวจะขึ้นมาแล้วหรือยังหรือว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะก็อย่างในตอนนี้ที่ผมทำการไปแล้วผมคลิปนี้ก็จะมียอดวิวอยู่ที่5นะครับผมเราก็มาลองดูหน้าจอกันไปดูนะว่าจะขึ้นมาบ้างหรือยังหรือว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ แล้วก็นี่นะครับผมหลังจากที่เราทำการซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่ตอนนี้นะครับผมยอดวิวของในตัวคลิปวิดีโอ TikTok ของเราเขาได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จากเมื่อกี้ของเดิมอยู่ที่5กันเองได้สั่งซื้อกันไป 1,000 นะผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 1,155 กันแล้วเนาะก็น่าจะมีบริการแถมจากทางเว็บไซต์กันด้วยนะครับผมแล้วก็วิธีขั้นตอนในการทำก็จะง่ายประมาณนี้กันเลยด้วยเนาะหากว่าใครที่เข้ามารับชมกันแล้วนะครับผมอยากที่จะ สนใจนะผมอยากที่จะเข้ามาทดลองใช้งานหรือว่าทำตามนะผมก็สามารถที่จะกดลิงก์เข้ามาใช้งานทำตามผมกันได้เนาะหรือหากเข้ามาใช้งานทำตามกันอยู่แล้วนะครับผมแล้วรู้สึกสนใจหัวข้ออื่นเพิ่มเติมยังไงในตัวเว็บไซต์นะครับผมก็จะมีหมวดหมู่บริการให้เลือกใช้งานกันได้ประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะหรือจะใช้งานหัวข้อตามที่ผมได้แนะนำกันไปประมาณนี้ก็ได้หรืออีกหัวข้อนึงที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะผมก็คือหัวข้อของการแนะนำเพื่อนเผื่อคุณผู้ชมคนใดที่เข้ามาใช้งานกันแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองให้เพื่อนหรือคนรู้จักได้เข้ามาทดลองใช้ตามดูด้วยในตัวของเว็บไซต์ก็ลองกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้แล้วก็มาทำการคัดลอกลิงก์นะครับผมไปส่งให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักเพื่อเป็นการแนะนำกันได้แบบง่ายๆกันได้ประมาณนี้เลย ก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับในการใช้งานและการเพิ่มยอดวิวในตัวคลิปผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมสำหรับเทคนิคดีๆในวันนี้เนาะสนใจยังไงก็ลองเข้ามาดูหรือดูกันแล้วทำตามกันแล้วสำหรับในวันนี้ก็ไม่เป็นอะไรมากแล้วนะผมใครที่ดูจบถึงตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับ